อ่ะคุณนายยันอันนั้น ยันตะโพกยัน
ว่าจะจูงนโมมาหาพี่อุ้มอยู่
<laughs> บอน้ำโมมานำ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีแฟนคลับ FC วันนี้
FC น้องนโม
FC น้องน้ำโม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเมย์ คนใดแน่นี่ข่อยบ่ฮู้เด้อนี่
แม่อีฟแม่อีฟที่บอกว่าจะเอาขนมมาฝาก
แม่อีฟ อ๋อ
เอาปลอกคอน้องหมามาให้ด้วย เดี๋ยวเอาลงมาให้ค่ะ
จ้า
พี่อุ้ม ใครจะป้อนบ้าง
เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ แต่ต้องพาตังไปด้วย
แม่น้อยฝากถ่ายนะคะกดเลย
เอาอีกอันหนึ่ง
<laughs>
ต้องเอามีตังเข้าไปไหมคะ
มีต้องอยากกินนะนี่
เอาไป
มา
ตังมา
เอาหมาก็กินเป็นเหรอคะ
<laughs> อยาก อยากขึ้นกันแล้วนั้น
เอาหมาก็กินไอติมเป็นทีนี้
ยืนใกล้ๆได้ค่ะ ถ้ามีตัง
อ๋อ
ถ้าไม่ใช่ว่ามี
อ้าปาก
ถ้าเอามีตังมาด้วย
หมายถึง
ป้อนเลยค่ะ ป้อนเลย
ป้อนเลยค่ะ
แม่เลยไม่มีตังค์ไม่ให้ ถ้ามีตังค์ไม่ให้เข้าใกล้นะ
ต้องเอามีตังมาด้วย ต้องเอาตังมาด้วย
ถ้าไม่มีตังค์ไม่ได้เข้าใกล้
เออถ้าไม่มีตังนี้
น่ารัก
นี่ คุณชายถังแก๊ส ชายทอง
อู้อ้าปากรอ
เดี๋ยวลูก
มาเราจูงมีตังค์ให้อุ้มบุญวิ่งตาม ไปมีตังค์ปะมีตังค์มา ไหนนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดูอาการ
มีตังค์ไหม
ดูอาการแล้วเนี่ย
อยากไปนะนี่
ตังค์มา
ไม่อยากไป
มาตังค์มาเร็ว มา
จะอยู่กับอุ้มใช่ไหม
นี่มาเดี๋ยวพาไปปะ มีตังค์ปะ
มาตั้งแต่วันไหนคะ
เมื่อวาน
เมื่อวาน
ไป
อ๋อ เอาตังเข้าไปด้วย
มีตังค์อ้าวมา
ถึงจะได้เข้าหาอุ้ม
แม่ถ้ามาหาอุ้มมาต้องมีตังค์นะคะ
ตัง
เด็กๆก็อยากกินไอติมอ่ะ
ถ้า ถ้าไม่มีตังเข้าหาอุ้มไม่ได้นะ นะใครมาอีก
เอาน้องหมากินไอติมโคนหรือขนมปังคะ
ขนมปังก็ได้ หรือเอาเป็นถ้วยก็ได้ให้เขาวางให้เขาไง
ขอ4ถ้วยค่ะ
เออ ให้วางให้เขา
ต้องมีตังค์นะจ๊ะถึงจะเข้าใกล้
แม่แห้งก่อน
อุ้มบุญได้
ต้องมีตังค์นะคะต้องมีตังค์นะคะ
ถ้าไม่มีตังค์เข้าไม่ได้
ถึงจะเข้าใกล้ได้
ยืมมีตังค์หน่อยค่ะยืมตังค์หน่อยค่ะแม่อีฟ
ยืมตังค์หน่อยจ้า
ถ้าไม่มีมีตังค์นะคะ
แม่อีฟมีตังค์นะจ๊ะเนี่ยแม่อีฟมีตังค์ อุ้มบุญมา
ถ้ามีตังค์นี้โอเคค่ะ เข้าได้ ถ้ามีตังค์นะคะ บอ
เข้าไม่ได้
ผู้ใดว่ามีตังค์เขาบ่ได้ ค่ะสวัสดีค่ะ เออถ้ามีตังค์ถึงจะเข้าได้นะ
มานี่มามีตังมาไอติม
เออ อ่ะเข้าไปเลยค่ะใครอยากเข้าแต่ต้องมีตังค์นะคะ
ตั้งใจง่ายให้เราไปทงไปใส่กับไป
ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วจะกลับตอนไหนนี่กลับวันไหน
กับพรุ่งนี้นะ
อ๋อกลับพรุ่งนี้
ไปนุ่นมาแล้วนุ่น
เดี๋ยวยังมือแรงยางน้ำกันก็ได้ น้ำโมเดินรอบบ้านหรือยังยังมือแรงยางน้ำกันก็ได้เป็นหมู่
หวัดดีเป็นไหมคะ
แรกนั่นล่ะ
หวัดดี <laughs> หวัดดีไม่เป็น
อันนี้แจกน้องหมาก่อนเอา
แม่ค่ายไปแรง
จ้าจ้า
อยู่บ้านน้องนโมจ้า
อาสั่งไปพุ่นมันมอ แสบแสบแสบ ขอบคุณนะคะเออคนละถ้วยคนละถ้วย
อัน
ท้องท้องท้อง
น้องหมานี่คือเคสพิเศษ
สีไหลแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เมย์ได้จ่ายยัง
กระดาษ
เอาโอ้ย
ไอ้ห่วงอีกล่ะ
หวง
ยังไม่อิ่มพี่อุ้มยังไม่อิ่ม พี่อุ้มเดินวนแล้วพี่อุ้มบอก
ท้องก่อนบ่ใครอันนี้ปานใดท้องก่อนบ่ฮู้อันของอันนี้ตัวท้องก่อนเป็นอันเด็กบ้านนอกบ่ฮู้กิน
หุ่นอยู่ ไม่รู้เลยกินนะ
โอ้โห
นี่หมูชัดๆ
นี่ ชัด
หมูหรือหมา
โอ้แม่ป้าใจว่าฉัน
พี่ต้องบอกกินเลยเนาะ
ถ้าอยากหาอุ้มก็ต้อง
มีตา
มีตังค์ <laughs> เห็นบ่
เราจะซื้อไอติมไปฝากน้ำโมมันจะละลายไหมอะ
ขอบพระคุณแม่แม่นโมนะคะที่แวะมาหาสาวอุ้ม
เย็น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 ค่อยไปบ้านน้ำโมได้ไหม
แสบแสบแสบแน่แน่แน่
ไม่เอานะ
แน่แน่แน่อยาวขี้ดินใส่เขาเขาบ่เล่นน้ำไหนอุ้ม
บอกว่ายังไม่อิ่มเลย
เขียดอ่ะ
ได้กินหลายกว่ามูแล้วบางครั้ง
นั่นพ่อใหญ่อุ่นกำลังนอนตื่น
สวัสดีค่ะ
ไม่เพิ่นถ่ายรูปแน่หลังคาเพิ่นอยากถ่ายรูปน้ำอุ้ม
อยากถ่ายรูปกับ
เออเจ้าของบ้าน
แม่เขาก็น่ารักเนาะแม่ <laughs>
ใช่ค่ะ แล้วเลิกตกลงให้อุ้มไปบ่นี่
ไปตะโคน สร้างบ่ได้
อ๋อสร้างบ่ได้ไปติบ่ย่างบ่สั่นยามมื้อแลงย่างบ่เออน่ะ เออย่างน้ำกัน
ถ่ายบ้าง
<laughs> อ่ะถ่ายรูป <laughs> แรงคำๆติแรงคำๆ
นี่จะถ่ายกับอุ้มบุญก็อุ่นเข้ามา
แม่กลัวไหมนะ เอาไปไหนกัน
ไม่รู้ไปเที่ยวไหน
กลัวไหมนะ
ไปแห่นั่งถ่ายทางไหน
บ่เพิ่นไปทางไหนบุญ
ถ่ายได้ใช่ไหมคะ อุ้ยคนเก่งอ่ะ
เอ้ ย จมบ่ได้กินให้เขาเด้เนาะเห็นตังกินแล้วก็จมหันตัว
กอดได้ไหม พี่อุ้มกอดได้ไหม
อุ้มกอดได้ไหม อุ้มกอดไม่เป็นแต่เราอะกอด
แต่กี้ก็หัดอยู่แต่ว่าหังพ่อขี้ข้านหัดก็เลย เออเอาตังค์มาก่อน
ขอบคุณค่ะเพราะอยากกินไอติมกับมีตัง
ห่วงห่วง
พ่ออูไปเอาขนมบ้านพรุนยัง
ไปเอาแล้วค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
อ่ะอุ้มบนจากพี่เจี๊ยบ
ขอบคุณ
พี่เจี๊ยบเขาอยากได้ไซเสก ครั้งก่อนเขายังไม่หมาน
ไม่เจนั่นแหละ
เก็บเก็บเก็บ
เก็บตังค์แล้ว โอ้ไม่เอา เดี๋ยว
เขาไม่เอาของเจี๊ยบ
จะเอาไอติม บอกไอติมไปแล้ว
เฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังปังค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อะ
อ่ะเก็บเก็บเก็บ
โอ้โหขนม อันนี้กินได้รีบเลย
มันเก็บไม่ได้อ่ะ
หอบหอบเออหอบหอบเออเอาเปิดให้กินแน่เจ้า พ่อใหญ่อูดเปิดให้กินแน่
อันนี้ให้เด็กๆค่ะ
โอ้มีของฝากเด็กๆด้วย
อันนี้สายจูงนะคะ
สายจุง
ถ้าจูงอ่ะแล้วเขาดึงไปอ่ะมันจะรัดเองเดี๋ยวเขาก็กลับคืนมา เป็นสายจูงฝึกอ่ะ
เอาเวลาเขาใส่จังไหนใส่ข้อเลย
นี่
โอ้
นี่
โอ
แล้วทีนี้ถ้าเขาไปใช่ไหมคะเขาวิ่งไปเราจะดึงอ่ะเดี๋ยวเขาก็กลับมาเพราะมันจะลังเขาอย่างเงี้ย
้ อ๋อแล้วมันสิบ่แน่นหัดข้อติ
ไม่ค่ะเราก็ทำอย่างนี้ไง
อ๋อ
ไม่รัด มันทำอะไรมันเป็นสายจูงไอ้นี่ฝึกค่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ ถ้าจูงโอเคแต่ว่าถ้าว่าผูกไว้กะตีนี่ขาดเมิดนี่สายนี่ <laughs> ให้จูงอันนี้เป็นอะไรโอ้ปอกข้อเท่แท้
นี่ค่ะใส่เลย
โอ้ยเท่แท้ ใส่ให้คุณนายนะ
ใส่ให้พ่ออุดน้ำก็ได้
<laughs> คุณใส่ให้เท่านั้นน้ำก็ได้นะนะ
ใส่ให้เขาทุกตัวเลย
<laughs>
โอ้ยโอ้โห อันนี้ใส่ได้เลยใช่ไหมคะ
เท่เท่ใส่ได้ค่ะคุณนายใส่ได้เลย
เขาไม่ว่าเราใช่ไหม
ไม่คุณนาย
กัดขาดหมด แต่ว่า ใส่ ใส่ได้จักมือก็ได้ละใส่แล้วน้ำเก่าบ่ใส่เซตเดียวกันน่ะสีน้ำเงินน่ะสีน้ำเงินน่ะ
นี่อย่างหล่อเลย
น่ารักดีเนาะ
ไหนมีตังค์ลุกขึ้นสิ
ท้องว่าจะท้อง
ทองทองมาเอาของฝากโอ้ย เจ้าคือไปลบไก่แท้พี่น้องมาจะได้ไปยืนไก่แท้
มาใส่เนคไท
เออว่าใส่เน็กไท เบิ่งอันย่างก็สิบ่ได้เลย โอ้ยอยากนะเขา โอ้ถามตังคืองามแท้ตีล่ะ ตังคืองามแท้ เออ
มูเรื่องมาบ้านนอก
ให้มันล็อกไว้พอดีหมายถึงว่าให้
เลื่อน
เอามาบ้านนอกทั้งหมด
ให้
เอาตัวนี้มาบ้านนอก
ท้องก่อนบ่หูกินไอติม
เอาเมื่อกี้เลื่อน
ของแปลกๆนี่ท้องบ่หูกิน
ไปมาบ้านนอก
จำมั่ม
มีเนคไทด้วย
ห้องกลางนั่นมันนี่ มันมีห้องกลางด้วยเจ้าเอ้ย
เฮ้ยมีเนคไทด้วยนะจ๊ะหมา
เห็นนะ เจ้าอย่าเห็นนะ
เอากินวะนี่
อันนี้ทักซิโร่อันนั้นเนคไท
อันนี้อะไรอ่ะ
มาโกรธกูแต่แม่
ป้ายชื่อเฉยๆ
อันนี้มวยไทยนะ
โกรธกู
เออแทนที่คนนี้น่าจะเป็นมวยไทยมีตังน่าจะใส่มวยไทยมีตังชอบไฟ
เออ เออ
กูชายช่องใช้ถือกันแล้ว
เหมือนลูกอีวี่เลยอ่ะ เหมือนลูกกลม
แสบเลยอ่ะ
อ้วนหลาย
เบิ้ลสองเลยนะ เบิ้ลสองเลยแสบเลย
แซ่บนี่แต่ว่าท้องบ่หูกินดอกท้องบ้านนอก
บ้านนอก เป็นเส้นในไทย
ออกไปย่างระวังหมาเห่าหมาใส่ในไทย
บัดเท่านี้สิถอนให้กันได้เท่านี้
ของเฮาคือกันใจบ่ได้พวกมือถอดให้กันเลยเรียบ
ใส่แล้วก็เออถ้าใส่แล้วเขาเอาไว้แต่ย่างถ่ายคลิปมาโอเคแต่ว่าถ้าใส่แล้วอันนี้
อะไรนะใส่เสื้อให้เหมือนกัน
ถอนให้กัน
ย่ำอยู่น้ำเฮาดีๆอยู่บัดย่ำกลับมาย่ำแดงอ้าวเสือหาย
นั่นตอนนั้นไปหอดพุ่นไปหอดบ้านผู้ใหญ่พุ่น
บอกก็
ไปอยู่หอดเงี้ยนเฮา
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้กันค่ะสวัสดีค่ะ